สวัสดีครับ ขอนำเสนอหลักสูตรการพัฒนาธุรกิจด้วยการคิดเชิงการออกแบบครับ งั้น Design Thinking for Business Development ครับ Business Development ก็คือเป็นเรื่องของการพัฒนาธุรกิจครับ ปัจจุบันครับธุรกิจมีการแข่งขันค่อนข้างสูงครับ เราจำเป็นที่จะต้องหมั่นพัฒนาธุรกิจอยู่ตลอดเวลา Design Thinking เป็นทั้งกระบวนการและเป็นทั้งกรอบความคิดครับ หากผู้เรียนเกิดการเข้าใจและสามารถใช้กระบวนการ Design Thinking พร้อมกรอบความคิดเชิงการออกแบบ นำไปสู่การพัฒนาธุรกิจของตัวเอง ก็จะเกิดเป็นนวัตกรรมครับ นวัตกรรมนี้สามารถที่จะพัฒนาในหลายรูปแบบได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าบริการกระบวนการทำงาน และหรือวันนี้เราจะพูดถึง ธุรกิจครับงั้นธุรกิจก็อาจจะเป็นทั้ง Product และก็ Service นะครับงั้นเราจะทำอย่างไรนะครับ เราถึงจะใช้กระบวนการคิดเชิงออกแบบในการพัฒนาธุรกิจครับงั้นอันดับแรกเลยเราจะต้องเข้าใจก่อนว่าแล้ว Business Development คือกรอบความคิดในการพัฒนาธุรกิจมีอะไรบ้างครับ แน่นอนครับธุรกิจเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่เราจะต้องเข้าใจว่าจะทำอย่างไรให้องค์กรอยู่รอดงั้นธุรกิจที่องค์กรกำลังนำเสนอ เราเรียกว่า value proposition ความหมายคือ นำเสนอสิ่งที่เป็น ความต้องการของลูกค้าที่เป็น segment customer นะครับงั้นถ้าเกิดเรามี customer ที่ชัดเจน บริการของเราชัดเจน เราก็จะสามารถออกแบบธุรกิจหรือพัฒนาธุรกิจของเราให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าได้ครับงั้นก็จะได้เรียนรู้กระบวนการพัฒนาธุรกิจเป็นอย่างไร มีขั้นตอนอย่างไรบ้าง แน่นอนครับ ผู้เรียนอาจจะต้องสร้างกรอบความคิดในเชิงรุกครับ เชิงรุกไปที่ เป้าหมาย เพราะการพัฒนาธุรกิจในช่วงเริ่มต้นเป็นเรื่องของการทำ feasibility study ครับ ธุรกิจมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ในจุดนี้นะครับก็จะทำให้เกิดความกังวลว่าแต่เป็นเรื่องของอนาคตนะครับงั้นเราอาจจะต้องเข้าใจว่าแล้วธุรกิจในยุคใหม่ พฤติกรรมผู้บริโภคเป็นอย่างไร กรอบความคิดของผู้บริโภคเป็นอย่างไรนะครับงั้นเราจะพัฒนาธุรกิจในเชิงของ 4.0 เป็นเรื่องของ Digital Transformation เพราะฉะนั้น ผู้บริโภคมีพฤติกรรมออนไลน์มาก พฤติกรรมในเรื่องของการตัดสินใจง่าย และเปลี่ยนแบรนด์ขาด loyalty เพราะฉะนั้นธุรกิจแบบเดิมๆอาจจะต้องถูกการปรับเปลี่ยนฉะนั้นการปรับเปลี่ยนอาจจะดูเหมือนง่าย แต่หากผ่าน process เราเรียกว่า Design Thinking นะครับ ของ Stanford D School ก็จะทำให้เราเกิดความเข้าใจ งั้นเราจะมาเรียนรู้และเข้าใจความหมายของ Design Thinking และ 5 ขั้นตอนของ Stanford D School ครับ ไม่ว่าจะเป็น Empathize Define Ideate นะครับ Prototype แล้วก็ Test ครับ งั้นผู้เรียนก็จะเกิดความเข้าใจว่า อ๋อ หลักการคิดเชิงการออกแบบเป็นกรอบความคิด และนำมาใช้ใน process ต่างๆ ประเด็นสำคัญของการทำ Design Thinking เป็นอย่างไรนะครับ เทคนิคในการที่เราจะระดมสมองกัน จะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรครับ แน่นอนครับ เชื่อมโยงไปที่ว่าเราอาจจะมีธุรกิจอันหนึ่งครับที่เราคิดอยากจะทำและอยากจะปรับปรุงธุรกิจนั้นๆนะครับ ก็เข้าสู่กระบวนการเวิร์กช็อปเป็นกิจกรรมกลุ่ม และก็นำไปสู่การเรียนรู้ทีละ step ครับ เพราะ Design Thinking อย่างที่เรียนไปครับ เป็นทั้งกระบวนการทำงานเชิงการออกแบบ และเป็นกรอบความคิดที่เราจะต้องยอมรับเรื่องของการคิดที่เปิดกว้างครับงั้น Design Thinking ก็จะเป็นเรื่องของการ Empathize Empathize เป็นเรื่องของการที่เรารับข้อมูลอย่างไม่จำกัดครับ ความหมายคือเราอาจจะต้องเข้าไป observe ลูกค้าของเราที่เป็น segment นะครับ เป็นสุ่มตัวอย่าง ว่าเขามีพฤติกรรมอย่างไร เขามี perception ยังไง เขามีความคิดยังไงในการบริโภคสินค้าและบริการของเราที่จะเป็นเชิงธุรกิจนะครับ และหรือเราอาจจะไป interview ครับ มีการสัมภาษณ์นะครับ หรือไปเป็นลูกค้าที่ใช้บริการนั้นๆเลยครับ เราเรียกว่า empathize พอเราเกิดความเข้าใจเราก็จะเอาข้อมูลต่างๆนั้น มารวบรวมแล้วก็คัดสรรว่าอะไรที่เป็น pain point ครับ สร้างความชัดเจนให้กับประเด็นที่เราจะนำไปพัฒนาเป็นธุรกิจครับ เราเรียกว่าช่วงของ define define เป็นการเอาข้อมูลที่เรา empathize เสร็จนั้น มารวบรวมให้โฟกัสลงมาเหลือย่อยๆครับ เป็น statement ต่างๆ เป็น point of view statement ว่า และจริงๆ อะไรเป็น pain point ของลูกค้าในเรื่องนั้นๆ ที่ธุรกิจเรากำลังไป พอเราได้ตรงจุดนั้นแล้วเราก็มาสร้างกระบวนการ ideate ครับ ideate เป็นเรื่องของการฟุ้งกระจายอีกครั้งหนึ่งครับ มีความคิดอะไรบ้าง มีแนวทางอะไรบ้าง มีวิธีอะไรบ้างครับ ที่จะทำให้ธุรกิจนั้นสอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าครับ ช่วง ideate นี้ก็จะเป็นกิจกรรมกลุ่มที่สนุกมากครับ เพราะว่าทุกความคิดเห็นมีความสำคัญนะครับ ไอเดียต่างๆ จะออกมาพรั่งพรูครับ ไม่มีข้อจำกัดคิดอย่างไร ถ้าเกิดไม่เคยมีใครคิดเลย ความคิดนั้นเป็นอย่างไรนะครับทำออกไปแล้วโดยไม่สนใจว่าผู้บริโภคจะโอเคหรือไม่มีความคิดอะไรบ้าง พอเราสร้างความคิดหลากหลายเยอะๆๆๆๆนะครับ เราก็จะ scope ความคิดหลายๆนั้น มารวมอยู่ไม่กี่ความคิดครับ ที่นำไปสู่เป็น prototype ช่วง prototype นี้เป็นช่วงที่จะทำให้ผู้เรียนตระหนักรู้ว่าเราจะออกแบบในเชิงที่ธุรกิจนั้น อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริง แต่เราอยากจะลองครับ prototype แล้วก็นำไปสู่การ test ครับงั้นตรงจุดนี้เราเรียกว่า fail fast คือพร้อมที่จะล้มเหลวเร็ว fail cheap คือไม่ได้ลงทุนเยอะครับในตัวนั้นครับ เป็น trial and error ก่อน แล้วก็ re-empathize ใหม่ครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้น prototype เสร็จ test เสร็จเราก็จะ re-empathize แล้วก็กลับเข้ามาสู่ define แล้วก็ ideate เพิ่มขึ้นครับ ก็จะกลายเป็นวัฏจักรครับงั้นผู้เรียนก็จะเกิดความเข้าใจว่าอ๋อ Design Thinking เป็นอย่างนั้นเอง ก็สามารถประยุกต์ใช้ Design Thinking กับกลุ่มของตัวเอง หลังจากการเรียนรู้ได้ครับ ก็จะนำไปสู่การที่จะสร้างรูปแบบ Design Thinking ให้กลายเป็นวัฒนธรรมการทำงานรูปแบบใหม่ในองค์กรครับ งั้นการที่เราจะ พัฒนาธุรกิจใหม่ โดยใช้กระบวนการ Design Thinking นี้ ก็จะทำให้เราเกิดการเรียนรู้ว่า มี เรื่องใหม่ๆ เกิดขึ้นอย่างไม่มีข้อจำกัด และเรื่องเหล่านั้นเราไม่ได้คิดว่าจะต้องใช่ตอนแรก แต่เราจะทำจนกระทั่งเกิดความสำเร็จครับงั้นการออกแบบธุรกิจก็จะไม่ยากและนำไปสู่ความหลากหลายที่มากขึ้นครับ งั้นหลักสูตรนี้หวังว่าผู้เรียนก็จะนำสิ่งที่เป็นกระบวนการ Design Thinking ไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจของตัวเองได้อย่างมั่นใจครับ